สวัสดีค่ะ หิมะ เห็นหิมะดีใจค่ะ แม้จะเห็นทุกปีก็ยังดีใจโดยเฉพาะหิมะแรกค่ะ อยากออกไปเล่นข้างนอก แต่มันไม่สูงพอที่จะเล่น คิดว่าปีนี้เดี๋ยวหิมะก็ตก <laughs> เมื่อกี้เปิดวิดีโอทำคลิป manager ของอพาร์ตเมนต์เขาบอกว่า ปิดประตู เพราะว่าความเย็นมันเข้ามา นี่นะคะเข้ามาตรวจความ เข้ามาตรวจความเรียบร้อย โอ้ เป็นวันคริสต์มาส ไม่ได้เปิดไฟมันเลยมืด เพราะจริงแล้ว ล็อบบี้นี่เปิด 8 โมง นี่ยังไม่8 โมงค่ะ โอ้ เห็น snow ตื่นเต้น เดี๋ยวก็ได้เล่นแล้วค่ะ อยากให้มีพายุหิมะอีกค่ะ นี่เป็นล็อบบี้ของอพาร์ตเมนต์ แต่ละอพาร์ตเมนต์เขาจะต้องมีล็อบบี้นะคะ นี่ ไว้พบกันใหม่นะคะ ขอบคุณทุกท่าน ที่แวะเข้ามาชม ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ขอให้อยู่อย่างปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันคริสต์มาสสำหรับชาวคริสต์นะคะ สวัสดีค่ะ